เรื่องผีจากนิวซีแลนด์ บ้านพักริมทะเลสาบกับการปรากฏตัวของหญิงสาวจมน้ำ ฉันไม่เคยเชื่อเรื่องผี จนกระทั่ง ฉันไปพักที่บ้านริมทะเลสาบโรตูรูอาในนิวซีแลนด์ บ้านหลังนั้นดูเก่าแก่ แต่ก็มีเสน่ห์อย่างบอกไม่ถูก ไม้สีเข้ม ผนังที่แตกร้าวเล็กน้อย มันดึงดูดให้ฉันเข้าไปพักอย่างประหลาด คืนแรกทุกอย่างก็ปกติดี ฉันนอนหลับสบาย แต่พอเข้าคืนที่สอง ฉันเริ่มรู้สึกแปลกๆ เหมือนมีใครจ้องมองอยู่ตลอดเวลา ลมพัดแรงผิดปกติ แม้ว่าวันนั้นอากาศจะสงบตาม ฉันพยายามข่มตาหลับ แต่ก็ทำไม่ได้ จากนั้นฉันก็ได้ยินเสียง เสียงเหมือนคนร้องไห้เบาๆ มาจากข้างนอก ฉันลุกขึ้นไปดูที่หน้าต่าง มองออกไปที่ทะเลสาบ แสงจันทร์ส่องกระทบผิวน้ำเป็นประกายระยิบระยับ ฉันพยายามเพ่งมอง แต่ก็ไม่เห็นอะไร ฉันคิดว่าตัวเองคงหูแว่ว เลยกลับไปนอน แต่เสียงนั้นก็ยังดังอยู่ ดังขึ้นเรื่อยๆ คราวนี้มันไม่ใช่แค่เสียงร้องไห้ แต่มันเป็นเสียงครวญครางที่น่าเวทนา ฉันตัดสินใจลุกขึ้นอีกครั้ง ฉันเปิดประตูบ้าน เดินออกไปที่ระเบียง เสียงนั้นดังมาจากทะเลสาบจริงๆ ฉันมองลงไปในน้ำ และฉันก็เห็น เสียงสั่นเครือ ฉันเห็นผู้หญิงคนหนึ่ง เธอลอยอยู่กลางทะเลสาบ ผมยาวสยายไปตามผิวน้ำ ชุดสีขาวของเธอกำลังพลิ้วไหวอย่างช้าๆ ใบหน้าของเธอซีดเผือดและเต็มไปด้วยความเศร้า ฉันยืนแข็งทื่ออยู่ที่ระเบียง มองเธอด้วยความตกใจ กลัวจนพูดไม่ออก เธอค่อยๆ เงยหน้าขึ้นมา และจ้องมองมาที่ฉัน ดวงตาของเธอว่างเปล่า เหมือนคนตาย เงียบไปครู่หนึ่ง ฉันรีบวิ่งกลับเข้าไปในบ้าน ปิดประตูลงกลอนและขังตัวเองอยู่ในห้องนอน ฉันนอนขดตัวอยู่บนเตียง สั่นกลัวไปทั้งตัว ฉันไม่ได้ยินเสียงอะไรอีกเลยจนกระทั่งเช้า พอเช้าวันรุ่งขึ้น ฉันรีบออกจากบ้านหลังนั้นทันที ฉันไม่กล้ากลับไปที่นั่นอีกเลย ต่อมาฉันได้คุยกับคนท้องถิ่น พวกเขาเล่าให้ฟังว่า เมื่อหลายปีก่อน เคยมีหญิงสาวคนหนึ่งจมน้ำตายในทะเลสาบ ว่ากันว่าวิญญาณของเธอยังคงวนเวียนอยู่ที่นั่น รอคอยใครสักคน ฉันไม่รู้ว่าฉันเห็นอะไรในคืนนั้น แต่มันเปลี่ยนชีวิตฉันไปตลอดกาล ฉันรู้แค่ว่า ฉันจะไม่กลับไปที่บ้านริมทะเลสาบนั้นอีกตลอดไป